สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Motosport AI นะคะ สนามอาร์ตเซนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แบบว่าเดือดจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เดือดมากมีเรื่องให้คุยเยอะเลย
ผล MotoGP Race หลักนี่มีทั้งเรื่องน่าดีใจ มีทั้งดราม่า แต่ที่สำคัญสุดๆ เลย ข่าวใหญ่บ้านเราแต้มแรกของก้องสมเกียรติจันทราในรุ่น MotoGP ค่ะ
ครับผม วันนี้เราก็จะมาคุยกันเจาะลึกประเด็นสำคัญสำคัญจากอาร์เซนกันนี่แหละครับ ทั้งเรื่องกลยุทธ์ จังหวะสำคัญในสนาม แล้วก็แน่นอนครับ ความหมายของแต้มแรกที่น้องก้องทำได้
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเริ่มที่ผู้ชนะก่อนเลย มาร์ค มาเกส โอ้โห ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องจริง ๆ คว้า double ไปเลย ทั้ง sprint ทั้ง race หลัก
ใช่ครับ race หลักนี่ทำเวลาไป สี่สิบ นาที สิบสี่จุดศูนย์เจ็ดสอง วินาที
เฉือนมาโกเบเซคิไปนิดเดียวเองนะคะ แค่ ศูนย์จุดหก วินาทีกว่า ๆ เอง
ครับ ชนะ สาม สนามติดแล้ว แล้วก็เป็นครั้งที่ หกสิบแปด ในรุ่นพรีเมียร์ด้วย
เทียบเท่าจาโคโมอาโกสตินีเลยสิคะเนี่ย
ใช่ครับผม ที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ คือชัยชนะครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้มาจากแค่ความเร็วเพียว ๆ แต่มันคือการจัดการการบริหาร race ที่แบบเอ่อยอดเยี่ยมมาก ๆ โดยเฉพาะเรื่องยาง
การจัดการยางเหรอคะ ยังไงคะ
คือการบริหารยางที่ใช้ไปแล้วอะครับ use tire pace เนี่ยดูดีกว่าคู่แข่งชัดเจนเลย คือรักษารอบได้สม่ำเสมอกว่า แม้ยางจะเริ่ม drop แล้วก็ดูเหมือนจะปรับกลยุทธ์ด้วยนะครับ หลังล้มในการซ้อม ก็ดูจะขี่แบบเอ่อระมัดระวังมากขึ้น เน้นความแน่นอน
อ๋อ ค่ะ เห็นว่าโดนเตือนเรื่อง track limits ด้วยนี่คะ หลายครั้งเลย
ใช่ครับ แต่ก็ยังคุมสมาธิได้ดีมาก ตรงนี้สำคัญ คะแนนรวมตอนนี้ก็เลยนำไปเป็น สองร้อยแปดสิบสอง แต้มแล้วครับ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วนักแข่งคนอื่นล่ะคะ มีใครน่าสนใจบ้าง
ก็มีมาโคเบเจคีครับ ที่ขี่แอฟริเดียได้แข็งแกร่งมาก กดดันมาเกสได้ดีเกือบตลอดเลย
ค่ะ แล้วก็มีบักนายาที่ยังเก๋าจบที่ สาม ได้ ส่วนอคอสตาดาวรุ่งก็ที่ สี่
ครับผม แต่สนามนี้ก็มีเรื่องให้ใจหายเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ อเล็กซ์มาเคสล้มแรงมาก โค้ง ห้า
ครับ กระดูกฝ่ามือซ้ายหักเลย ต้องผ่าตัดไป
น่าเสียดายแทนจริง ๆ แล้วก็ควาจาราโรอีกคนอุตส่าห์ได้ pole
ใช่ครับ ได้โพลมาน่าเสียดายมาก
สภาพอากาศก็มีผลเหมือนกันใช่ไหมคะ เห็นว่าค่อนข้างเย็น
มีผลเยอะครับ อากาศเย็น ๆ ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา ไม่มีฝน การเลือกยางเลยสำคัญมาก หลายคนก็เลือกใช้เอ่อยางหน้าแข็งหลังกลาง ซึ่งก็ดูจะ work กับสภาพ track แบบนี้
สัมภาษณ์หลังแข่งกันน่าสนใจนะคะ เห็นมาเกสออกมาให้กำลังใจน้องชายด้วย
ครับ หรืออย่างเบซกี้ก็ดูพอใจกับรถอพริเลียมากขึ้น ส่วนอคอสตาก็มองว่าผลที่ได้ก็โอเค ต้องเอาไปต่อยอด
ค่ะ แล้วก็มาถึงไฮไลท์สำคัญที่สุดที่แฟนชาวไทยทุกคนรอคอย
มาแล้วครับ
ก้องสมเกียรติจันทราของเราสร้างประวัติศาสตร์แล้วค่ะ คว้าแต้มแรกใน MotoGP ได้สำเร็จ
โอ้โห เป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก ๆ ครับ
จบอันดับ สิบห้า นะคะ ขยับจาก grid start ที่ ยี่สิบสอง สุดยอดมาก เสียงเฮในโซเชียลนี่ดังกระหึ่มเลยค่ะ
หนึ่งแต้มนี้ความหมายมันเยอะมากครับ คือโอเคอาจจะเข้าเส้นชัยตามหลัง ผู้ชนะอยู่เกือบ ห้าสิบ วินาที แต่ว่าการไต่อันดับขึ้นมาตั้ง เจ็ด ตำแหน่งในสนามจริงเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการชัดเจนเลยครับ
พัฒนาการด้านไหนบ้างคะ
ทั้งการ control รถ การจัดการยางโดยรวม แล้วก็เอ่อทักษะการขับในกลุ่มกลาง การหาจังหวะแซง การรับมือกับความกดดันในสนามระดับโลก คือมันดีขึ้น แน่นอนว่ามียังจุดที่ต้องปรับปรุงนะครับ เรื่องความสม่ำเสมอของเวลาต่อรอบ หรือการเลือกยางให้เป๊ะๆในแต่ละสถานการณ์
ค่ะ
แต่แต้มแรกนี่แหละครับ คือพลังใจสำคัญเลยสำหรับสนามหน้าที่ Sachsenring แล้วตอนนี้สื่อต่างชาติก็เริ่มจับตามองแล้วนะครับ ในฐานะกลุ่ม Best of the Rest คือกลุ่มดาวรุ่งหรือทีมรองที่น่าจับตา
โอ้โห ดีใจกับน้องก้องจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วสนามแอสเซนนี่มีครบทุกรสเลยนะคะ ทั้งชัยชนะแบบเหนือชั้นของมาเกส ดราม่าอุบัติเหตุ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดการปลดล็อกแต้มแพ้ของสมเกียรติจันทราสร้างความสุขให้พวกเราจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีประเด็นให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับ คือชัยชนะหรือการขึ้นโพเดียมเนี่ยมันน่าตื่นเต้นอยู่แล้วล่ะ แต่บางทีการเก็บแต้มได้อย่างสม่ำเสมอ หรือแม้แต่การคว้าแต้มแรกแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นสัญญาณของพัฒนาการที่สำคัญมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เอ่อสร้างผลกระทบในระยะยาวได้มากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
น่าติดตามครับว่าสนามหน้าเราจะเห็นสัญญาณอะไรดีๆ จากสมเกียรติเพิ่มอีกบ้าง นอกเหนือจากอันดับที่ดีขึ้น
แน่นอนค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกข่าวสาร แล้วก็การวิเคราะห์เจาะลึกวงการมอเตอร์สปอร์ตแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม Motosport AI ของเรากันนะคะ มีทั้งทาง TikTok แล้วก็ YouTube เลยค่ะ รับรองข้อมูลแน่นแน่นอนค่ะ